นะคะ
คือมันรักเมียหรอบ่
วันนี้เราอยู่ที่วัด
เรียนเชิญเด้อนะครับครูมิลินดา
บ้านดงป่าแดงนะคะ
นะครับขอเรียนเชิญมากองด้วยกัน
วันนี้เรามาบุญทอดเทียน
สวัสดีค่ะ ทุกท่าน
โอ้ อัน
นี้เรา
นางรำโอ้นางรำเด็กน้อยก็
ยาคู่แดง นะครับเจ้าคณะตำบล
สวยน่ารักมากเลยดู
มีพี่คุณอนุวัฒน์นะคะ
ครับ
นี่นะ
ว่าทางอาจารย์คมสันแล้วแกงอยู่นะครับ
นะเอาตังค์ก่อน เอาตังค์ก่อน
ครับ
สวัสดี FC นะวันนี้เราอยู่ที่บ้านดงป่าแดง
ขอบคุณครับท่านที่ปรึกษา นะครับท่านคำปู
นะทอดเทียนทอดเทียน
อ้วนอ้วนนะครับ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลกุดเรือดำ
เราก็มีปัจจัยมาร่วมนะ FC
นะครับอาจารย์มันลิ้นได้อยู่สังใดเนาะ
เรามีปัจจัยมาร่วมนะฮะ
หลักเมียเราวะ กินข้าวก็ว่ากินก็ได้ดอกแล้วอ้วนอยู่ นะครับอดเอาสักก้อน นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน อาจารย์มิลินดา มาไว้แน่โอ้คณิถาก็ต้องกันโตอยู่ <laughs> อดเอาสักก้อน นะครับว่ากินกับว่าจ้อยดอก
นะ รถก็เยอะนะคะวันนี้นะคนก็มาทำบุญกัน
<laughs> ขอเรียนเชิญนะครับ
มีโรงทานไอศครีมด้วยมองไปไกลๆโอ้
4 โมงครับ
เห็นเลย
ฮะ ก็ถือฟ้อนโซ่ก่อนมา
อันนี้วีอะไรเนี่ย
ฟ้อนเลย
กล้องใหญ่จัง
อ่ะ
ตามป้าบ้านเวีย
V50 เหรอโอ้ภาพมันดีเลย
บ้านเจ้าภาพ
สุดยอดเลยถือว่ามีคนดูเยอะ
นะครับขอเรียนเชิญ นะครับ
โอ้
ครูมิลินดา
ดูข้างหน้านะหล่อหล่อนะ
และขบวนฟ้อน
จริงๆอันนี้เป็นตัวจริงครับ
หล่อมากเลย
ถ้าไม่ได้ กล้องไม่ได้หลอกนะกล้องไม่ได้หลอก
หล่อจริงค่ะ
พูดดีมากเลยเอาตังค์ใช้ไหมครับ
โอ้ย
ก่อนแล้วก่อนไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเงินวัดนะเงินวัดนะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อาจจะเบิ่งนะ
หยอกหยอกนะคะ
ท่านเจ้าวาดนะครับ
เด็กๆวันเสาร์ด้วยวันนี้
เพิ่นว่า
วันเสาร์แล้วก็มีนางรำเด็กๆ
อาหารเพล
นางรำนักเรียนด้วยนะ
นะครับเตรียมได้เลยนะครับหามาพร้อม
เออ ไป
นะครับเพราะว่าพระคุณเจ้านะครับยาคู่แดง
ก็ทีมงาน YouTube แล้วก็
นะครับมาจาก วันนี้ว่า
พี่ใหญ่นะพี่นวัดนะฮะ
นะครับเพิ่นขี่มาสั่นพระทหารเพลนำ
เป็นตัวแทนป้าเนาะเพราะว่าป้าไปธุระ
นะครับทางแม่ครัวนะครับก็เตรียม นะครับอาหารการกินนะครับ
โอ้
ถวายพระคุณเจ้านะครับลำเลียงมาตอนนี้นะครับได้เลย นะครับกระช่วงนี้นะครับก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเพิ่นมาบอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวอาจารย์เจ้าวัดนะครับ ว่าอาหารพร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะ
กับคณะทีมงานลุงพล นะครับมาร่วมทำบุญ ทอดเทียนนะครับในวันนี้
สวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณเนอะนะครับทีมงานนะครับ ลุงพลป้าแตน
คนไปธุระค่ะ
นะครับเราไปธุระเนาะ
เลย ป้าแตนไปธุระ
ครับครับครับ
เลยให้พี่นวัดมา
แต่ว่าเป็นอย่างเห็นทีมงานก็อุ่นใจอยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
อุ่นใจทุกคน นะครับเมื่อนี้ ทีมงาน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลุงพลป้าแตน นะครับป้าแตนเพิ่นติดธุระ
ใช่ค่ะ
เพิ่นเลยบ่ได้มานะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับกาที่มอบไม่ให้ทาง ครู มิลินดาคนจ่อย ได้ว่าต่อไปนะครับ
โอ้ยกินเขาวอยู่กะเอิญบ่ให้กินฮอดเขาวย่านจอยบ่คือจังได
<laughs>
เอาคั่วมา เขาคั่วมาไปเสิร์ฟกับเขาวกับน้ำซอยพี่น้องไทยบ้านเฮานะคะบ้านดงป่าแดงบ้านห้วยน้ำพี ก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะคะเป็นพี่น้องป้องปลายเดียวกันคือเก่านะคะมื้อนี้บุญลายสายยาวค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้บุญยังก็พอบุญทอดต้น ทอดเทียนเนาะบ่แม่นทอดไข่เดวติ บ่ได้คือกันนะคะ คือจากคุณครูมิลนาเนี่ยเนาะมาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์ทางพุ่นเพิ่นกับบ่ได้เฮ็ดวัฒนธรรมแบบนี้นะคะ เฮ็ดเป็นบางบ้านก่อนค่ะได้มาอยู่นี่ได้มาอยู่สกลนครได้มาอยู่อำเภอ
ใช่ มีหลายบ้านมาร่วม
วานรนิวาสได้มาอยู่อ้อมแอมแอมน้ำบ้านเฮานะคะได้มาเห็นประเพณีวัฒนธรรม
มีหลายบ้านมาร่วม วันนี้มีดอกกุหลาบด้วย
ที่ยังคงสืบไว้นะคะก็ถือว่าเป็นบุญ
ป้าดามีดอกกุหลาบด้วยเนี่ย
หลายอีหลีนะคะมื้อนี้วัดศรีอุดมพรของเฮานะคะ
มาร่วมงานบุญนะคะ FC
บ้า นดงป่าแดงนะคะเพิ่นก็ได้จัดบุญทอดต้นเทียนขึ้นนะคะเพื่อหยังเพื่อเป็นการ
ที่วัดดงป่าแดงวันนี้นะคะ อุ้ย เสือนั่นไง โรงทานไอศครีม
อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไว้
โรงทานไอศครีมก็มีเอ้าแซ่บแซ่บ
เอา ไม่จังไหนมันคือลิ้นรั่วแถวบัดนี้ทั้งลิ้นพังทั้งลิ้นรั่วแถวบัดนี้
นี่นะโอ้นะ FC โน่นะนางรำก็กำลังทานข้าวอยู่
เอาถ่ายรูปซะก่อน
นะบรรยากาศและนางรำกำลังทานข้าวอยู่นะ FC
หนูถ่ายให้ก็ได้เอาเฝ้าขออนุญาตพัก
นู่นนะคะ
ไม่ไหวข้าว
ครัวก็อยู่ทางด้านนู้นโล่งเลย
โอ้ให้หนูไปถ่ายนะเอาถ่ายให้หนูน้ำแน่ใส่ค่ะ
นะเพิ่นแจกอะไรเนาะไปดูดิ
คือ
เสือไปดูสิเขาแจกอะไร
หลายอันแท้ โอ้ยได้ถ่ายรูปกับคนรอยับไปแน่อยากได้คนรอโอ้ท่านรองนายกตัวนี้ขอโทษค่ะ
ไปดู มีโรงทานด้วยไปดูโรงทานก่อน ไป โอ้เราไปดูโรงทานก่อนงั้น นี่ไงพี่ป๊อปพี่ป๊อปสวัสดีค่ะ นี่ไงคนสวยนะจ้ะขอบคุณมากค่ะ โรงทานนี่เด็กๆชอบเลยวันเสาร์ด้วย อันนี้ขาย3 โล 100ฮะ โอ้ อันนี้กาแฟโรงทานกาแฟฮะดื่มได้ ดื่มได้ดื่มได้
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นการพี่น้องค่ะเป็นบุญ
สวัสดีค่ะนางรำ
เอาไว้คำสัญญาเด้อพี่น้องเด้อ
นางรำมีแต่คนสวยๆเลยนะคะ
อายุยืนหลายกับพระพุทธทำได้พุทธองค์สอนไว้บ่แม่นของสิแจก
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวงานฉลององค์ปู่เราก็เจอกันอีกนะนางรำนะ
พี่น้องบอกไม้ที่จับให้ใส่ กัน เป็นสาว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ้าทางนี้ไงนี่เสือนี่นี่บ้านเรานี่
อ้าว
นี่บ้านเราอยู่นี่
กันไทย
โอ้นี่บ้านเราตัวนี่ โอ้โหสีชมพูวันนี้มาแบบสีชมพูเลย
ข้าวค่ะ หน่อย
คือเวลามีงานทอดเทียนเขาจะไปรำทุกที่ คือชาวบ้านเขาจะไปร่วมรำทุกที่เลย FC เนี่ยมันเป็นความอบอุ่นของประเพณีที่นี่จริง จ้ะ
เป็นบุญ
อ้าวนี่ค่ะทางนี้ก็จะเป็นห้วยน้ำเที่ยง นี่ค่ะอันนี้ห้วยน้ำเที่ยงสีเขียว
จนกระทั่ง
สีเขียวเหนียวซับ อันนั้นชมพูอ่องต่องหวานเยิ้ม
ปีหน้าบาน
แซ่บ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 
เคยได้ยินซื้ออยู่บอก
นั่นก็เป็นชาวบ้านนะ FC นี่นะคะ
บานเพิ่น
อุ้ยโรงครัว
บุคคลที่สำคัญ
เอ๊ะเสือตอนนั้นเรามาตรงนี้จะเป็นลำวงนี่นี่
เฮาค่ะคือดัง
อ้าวเสือไม่เคยมาลืมไป
มาแต่
ตรงนี้ที่เราเป็นลำวง
ผ่าโกนนุ่งถือ
นี่ไงเรานั่งกินข้าวตรงนี้
เรียบร้อยไปซื้อได้มาท่านได้ยิบผ้าจีวรใส่กฐินเท่านั้นจนว่าอินพ้องฟ้า จนว่าอินพ้องฟ้าสาธุการซอย เมื่อตัดไปยังได้ขึ้นสวรรค์พุน
นี่นะคะ เพื่อนบ้านเดียวกันเนาะเมื่อวานก็มีงานนะคะที่วัด
คนลูกหลานบ้านดงป่าแดงบ้านห้วยน้ำ
ไปเสือไป เราไปรับไอศครีมกันเถอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จนว่าอินพระฟ้าสาธุการซอยเสือน
ไม่รู้ว่า
ไปยังสวรรค์คุณดอกดีสูง
ป้าดา คิวน้อยแล้วไอศครีม
คิวน้อยแล้วนะ
ไป
โอ้ อาจารย์ว่าไปเพื่อนว่าพี่น้อง
ไปกินไอติม
สีได้เข้าสู่พิธีการ
ไปเดี๋ยวเราไปต่อคิว
เจ้าภาพเด้อบ้านดงป่าแดงขบวนนักฟ้อนของ
เด็กๆจะไปกินไอติมก่อนนะ
โอ้เพิ่นก็หัวหมุนอยู่หน้าคู่หุ่นเอาแต่งตัวปะ
เด็กๆ ฮะเอาทางนี้ก็มี เอาทางนี้ก็มีเสือเอาทางนี้แหละ โอ้
ไปเฮ็ดจังได
อันนี้ตักมือระวิงเลยฮะนี่
เอามา
เอา
ค่ะ
เจียบซ้ายเจียบซ้าย เอา
ทางปีละบาน
นี่นะไอศครีมมี2จุดนะจุดนู้นจุดนี้นะฮะนี่ฮะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ขอบคุณค่ะ
ไปขายได้เงินเรียบร้อย
เด็กหญิงดาด้าเด็กหญิงเสือเข้าคิวฮะ
จีวรใส่กฐินเท่านั้น
เห็นไหมรับไอศครีมต้องเข้าคิวนะทุกคน โอ้ยมีช้อนแจกด้วย มีช้อนแจก โอ้แจกช้อนเลย
ยังไม่พอ
ยายเอาสองเราเอาหนึ่ง เราเอาหนึ่ง FC คนแจกช้อนน่ารักมากนะหันกล้องก่อนหันกล้องก่อน
นางลำบ้านเจ้าภาพบ้านดงป่าแดงของเฮามื้อนี้ยินดีต้อนรับดีอีหลีนะคะขัดตกบกพร่องประการใดทางคณะเจ้าภ นะคะก็กราบขอโทษขออภัยนะคะในความบกพร่องพี่น้องคะเอาย้ำมากแม่ย้ำมากยินดีต้อนรับคณะที่มาใหม่ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับผู้ใดนะคะคณะไหนโอ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC เดี๋ยว
นะคะ